ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะจังแวงทั้งคู่โอเคมีของมารีวิวอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือของขวัญวันเกิดที่หนูได้มาในวันเกิดใช่ไหมคะ มันคืออะไรอะคะ
บาร์บี้
ตุ๊กตา Barbie เลยเหรอ ของแท้ไหมเนี่ย
ของ
ของแท้ โอ้โหของแท้จริงๆด้วย
ทุกที ทุกทีแม่ซื้อตลาดนัดให้
เหรอ แล้วหนูได้มายังไงคะอันนี้ใครเป็นคนให้มาคะ
ป๋า
ฮะ ป้าก็คือตากล้องคนนี้นะ ลงทุนซื้อให้หนูเลยโอเคสวยงามแล้วถูกใจไหมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ใจ
โอเคเดี๋ยวขอตัวเป็นบินแกะก่อนนะคะ
อ่าแต้ม
ตอนนี้ออกมาจากกล่องแล้วนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวมันมีพลาสติกคลุมข้างหน้านะคะค่อยๆแกะกันนะคะแพร เดี๋ยวเจวาคอยช่วยแกะให้ค่ะ
อันนี้เขามีผสมสีให้ด้วยเหรอ
เออไม่รู้สิเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ใช่ไหมเจวา ใช่ไหมอ่ะ
ผสมสีตรงเนี้ย
โอ้โห โอเค
มีสีเหลืองมี
มันมี
อุ้ย
สี
อะไรอันนี้
สวยอ่ะ
เหลืองแล้วก็มีสีน้ำเงินมีสี
ชมพู
ชมพ
ชมพูโอ้โ
ู
ต้องรู้เลยว่าปินทำสีอะไรรู้เลยไม่ต้องเดา
หได้เลยได้เลย แตนแดนตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะเหมือนตัวอย่างเลยนี่เดี๋ยวโชว์ตัวอย่างให้ดู Barbie ในตัวอย่างก็จะนั่งประมาณนี้เลย และนี่ปินปินกับเจวาก็จัดเรียง Barbie เลยเหมือนมานั่งจิบกาแฟทานขนมว่างเลยมีแมวด้วยนะนี่มีแมวด้วย มีพับเค้กด้วยนะคะ Barbie ก็กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เลยโอ้โหสวยงามอ่ะ
แฟชั่นโชว์
ของดีนะเนี่ย Barbie อ่ะ โอ้โหถูกใจไหมเนี่ย
ถูกใจ
โอ้โหป๊าป๊าซื้อให้ถูกใจโอ้ยแมวมานั่งข้างๆ Barbie ด้วย
บาร์บี้
ไหนร้องเพลงอะ Barbie Girl หน่อยดิคะ
กินดูเฮ้ยเคนเลยนะ
เฮ้เคน
Hi Barbie ลอง Hi Barbie ก่อน
นี่นะคะ
ทำไมเสียงแอร์
ให้เพน
ให้ Barbie นี่จริงๆอ่ะ
Hi Barbie
จริงๆนะคะมันก็จะมีพวก
ผงวิเศษเพิ่มความอร่อย
ผงสีผสมน้ำนะคะไว้คอยใส่เครื่องดื่ม นี่
แล้วก็ลิ
กินได้จริง
นะคะ
นเครื่องดื่ม
หรือเปล่า
แต่วันนี้เราจะไม่ได้ใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวมาอาจจะเลอะเทอะนะคะโอเคเราก็เล่นแบบแห้งไปก่อนละกันนะคะ
มันกินได้จริงๆหรือเปล่า
โอเคก็เดี๋ยวก็ขอตัวปินปินเล่นน้อง Barbie ก่อนเลยนะคะเฮ้ยปิน
กดสองห้า
มันมี Barbie อีกตัวหนึ่งนี่หนูลองไปเอามาสิ ปินแล้วเธอไปเอา Barbie มาอีกตัวมาเอามาจากไหนคะ
ป้าแซกใช่ค่ะ
ให้ของขวัญวันเกิดอีกหนึ่งตัวเหรอ โอ้โห นี่ได้มาเป็นคู่กันเลย
ขอบคุณป้าแซคหรือยังคะ
โอ้โหขอบคุณป้าแซกด้วยนะคะขอบคุณออก
ขอบคุณค่ะสวัสดีสวยๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เป็น Barbie 2ตัวเลย ปีนี้ปินปินได้ Barbie 2ตัวเลยนะคะ อันนี้แต่งชุดราตรีเลย อันนี้แต่งชุดแสกอยู่บ้านเลยนะคะ นี่มาทานกาแฟชิวนั่งชิวๆโอเค
อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิง
เดี๋ยวก็ขอตัวปินปินกับเจวาเล่นบาร์บี้กันเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย